สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมก็สิได้พามา แนะนำอีกอาชีพหนึ่ง หลังจากที่เผาถ่าน เผาถ่านว่างกะเผาถ่านกะ มาเฮ็ดเก้าอี้ไม้ไผ่ ชุดเก้าอี้ไม้ไผ่ครับ ชุดโต๊ะนั่ง มีเตียงมีแคร่พร้อมครับ แล้วพี่น้องพาไปเบิ่งครับ นี่ครับพี่น้อง ชุดนี้ครับ เพิ่ง เสร็จ เมื่อวานนี่ครับ ลง เคลือบเงาเรียบร้อย 1,500 ครับ 1,500 ชุดเนี่ย มีเก้าอี้สี่ตัว ชั้น วางแก้ว หนึ่งตัว โต๊ะกลางหนึ่งตัว รวมทั้งหมดหกชิ้นครับ หกชิ้น หกชิ้นนี่คือ 1,500 ครับ 1,500 มารับเองครับ มารับเองอยู่ตำบลบ้านค้อครับ ขอนแก่นเฮานี่ครับ นี่ชุดไม้ไผ่ครับ เบิ่งครับพี่น้อง การเข้า มุมนี่ เจาะครับ เจาะ บ่ได้ตอก บ่ได้ตอกไอ้นั่นนะครับ เจาะเลย เจาะข้างล่างครับ เจาะดอกโคนซ้อ เจาะทุกจุด ยึดแน่น แข็งแรงครับ เก้าอี้ โต๊ะก็ แข็งแรงครับ แข็งแรง โต๊ะกลาง เบิ่งก่อนพี่น้อง ความยาว ความยาวอยู่ที่ 1 เมตร 5 เซนครับ ความกว้าง กว้างอยู่ที่ 80 เซน 76 เซนครับ กว้าง ความสูง ความสูงที่ 70 ครับ 70 นี่ชุดเก้าอี้ นั่ง อยู่ตามหัวตามสวนหรือตามร้านอาหาร ผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้ครับ ติดต่อได้ แล้วก็มาอีกชิ้นหนึ่งครับ เตียงครับ เตียงนั่ง แคร่บ้านเฮา แคร่ไม้ไผ่ แคร่ไม้ไผ่ ตัวนี้ความยาวที่ 180 เซน 1 เมตร 80 เซน กว้างเมตร 20 ครับ สูง 45 เซน ครับ ไม้ไผ่ล้วนๆ ครับ พี่น้องครับ ไม้ไผ่ อันนี้ชุดนี้ ตัวนี้ 550 บาทครับ 550 บาท ลงสแลกให้เรียบร้อย เคลือบเงา กันมอด กันปลวก สวยงามครับ นั่งเล่นนำฮั้วนำสวน ครับ ถืกๆ ครับพี่น้องครับ ถืกๆ เฮ็ดยาก ไม้ก็หายาก เฮ็ดถืกครับ พอซื้ออยู่นะ ผมว่าราคา ครับ เนี่ย ชุดง่ายๆ ครับ มาแวะเวียนมาได้เลยครับ อยู่ที่ร้านฉวีวรรณการค้าครับ บ้านโนนลานครับ ตำบลบ้านค้อ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นครับ สนใจติดต่อได้ครับ หลังจากว่างเว้นจากเผาถ่าน ก็ได้มาเฮ็ดเก้าอี้และโต๊ะไม้ไผ่ขาย ถ่านก็มีวางขายครับ ถ่านแต่ว่าหังสต็อกหน่อยครับ ตัวสต็อกหน่อยตัวนี้ เดี๋ยว ถูกขาย กระสอบหมดแล้วครับ กระสอบหมดแล้ว หรือผู้ใดสนใจสินค้าอีกดั้งเดิมที่ผมเฮ็ดก็คือ เดี๋ยวครับพี่น้องพามาเบิ่ง นี่ครับ ชุดโต๊ะถัง 200 ลิตร นี่ชุดนี้อาชีพหลักของผมก็คือ ผมก็เฮ็ดตัวนี้ครับ เฮ็ดตัวนี้ ตัวนี้ก็ขายนะครับ ชุดเฮ็ดใหม่ อันนี้ตั้งโชว์ที่ร้านซื่อๆ ครับ สามารถเข้ามาชมอยู่ในเพจของผมก็ได้ ของเฟซบุ๊กผมก็ได้ครับ ชื่อมิสเตอร์โท มิสเตอร์โท ทองเชื้อ หรือพิมพ์เข้าไปอยู่ในยูทูบของผม ค้นเบิ่งท้ายๆ ก็สิมีอยู่ครับ ที่การเฮ็ดถัง เก้าอี้ถัง 200 ลิตร ผมก็เฮ็ด ปกติผมก็เฮ็ดงานตัวนี้แหละครับ มีงานหลักก็คือตัวนี้ งานเฟอร์นิเจอร์จากถัง 200 ลิตร มีหลากหลายครับ มีเตาย่าง เตาปิ้ง ถัง เตาเผาถ่าน ก็เฮ็ดหลากหลายอยู่ครับ หลากหลาย สั่งได้ครับ ติดต่อสั่งได้ ชุดนี้ที่ผมขายเนี่ย ปกติแล้วเก้าอี้กลมตัวนี้มันสิมีสองฝั่งสองตัว เก้าอี้ยาว เก้าอี้ยาวคือตัวนี้สองตัว โต๊ะตัวหนึ่ง เป็นทั้งหมดห้าชิ้น ปกติผมสิขาย 7,500 ครับ ถ้าพี่น้องติดต่อทางผมมา ทางยูทูบของผมมา แล้วตอนนี้ผมลดให้เลย 500 บาท เป็น 7,000 ครับ เบาะหนังครับ เบาะหนัง เบาะหนังเลือกลายได้เลยครับเบาะหนัง โต๊ะนี่ตัวเทิงนี่สิเป็นแบบใหม่ จุดนี้สิบ่เห็น สิเป็นว่างแบบใหม่ ตัวนี้ครับ แต่ว่าสติกเกอร์นี่สติกเกอร์นี่บ่ได้ติดให้นะครับสติกเกอร์เพราะว่าสติกเกอร์บางเทื่อมันก็มีลิขสิทธิ์ของเขา บ่ได้ติดให้ จะเป็นโต๊ะสีล้วนๆมักสีใดก็สั่งได้เลย ขาโต๊ะสิบ่เป็นแบบนี้ครับขาโต๊ะเป็นแบบใหม่ งามกว่านี้ อันนี้มันใช้งานมาหลายปีแล้วครับ ประมาณ2 ปีแล้ว ก็เลยออกสิเป็นหม่นหมองนิดนึง ผมบ่ค่อยได้เฮ็ด ครับ ก็ มาเน้นเรื่อง เก้าอี้ไม้ไผ่ ครับพี่น้อง สนใจก็ติดต่อได้นะครับเด้อครับ สนใจติดต่อได้ ไม้กวาดก็เฮ็ดครับไม้กวาดก็เฮ็ดขายคือกัน ไม้กวาดมีสองสามแบบ แบบนี้อันนี้ผมขายอยู่หน้าร้านผมก็50 บาทครับ50 บาทนะครับ ท่านหน้าร้านถุง30 บาทครับพี่น้อง ครับ ครับสำหรับ คลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณครับ FC ผู้ติดตาม และผู้ที่เปิดเข้ามาเบิ่งขอบคุณหลายๆครับ เดี๋ยวสิแนะนำสินค้าดีๆใหม่ๆ ให้เบิ่งอีกต่อไปครับ ครับสวัสดีครับ